สวัสดีครับ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ จะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi eduroam บนอุปกรณ์สมาร์ทโฟนระบบ Android มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้ไปที่เมนูการตั้งค่า ขั้นตอนที่ สอง ให้ไปที่เมนู Wi-Fi ขั้นตอนที่ สาม ให้เลื่อนหาชื่อ Wi-Fi eduroam และเลือกเชื่อมต่อ ขั้นตอนที่ สี่ ให้ใส่ Username และ Password จากบัญชีผู้ใช้งาน nstru Passport โดยที่ Username จะต้องตามด้วย at nstru dot ac dot th ยกตัวอย่างเช่น Username คือ หกเก้าหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ จะต้องใส่ข้อมูลในช่อง Username เป็น หกเก้าหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ at nstru dot ac dot th และใส่ Password จากนั้นกดเชื่อมต่อ ผู้ใช้งานจะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เมื่อระบบเชื่อมต่อสำเร็จครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi eduroam บนอุปกรณ์สมาร์ทโฟนระบบ Android ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ครับ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ยินดีให้บริการทุกท่าน และสวัสดีครับ